ซึ่งในวันนี้การยกร่างก็จะเข้าสู่ประเด็นเรื่องของการเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองของพี่น้องประชาชนแล้วนะคะ มาดูเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในช่วงรัฐบาลนี้กันบ้างนะคะ นายกรัฐมนตรีเสนอให้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ค่ะเป็นศูนย์กลางกระจายผลผลิตการเกษตรของไทย แล้วก็ชื่นชมการขยายความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่เข้าใจสถานการณ์การเมืองไทยมาโดยตลอดค่ะ โดยนายมูฮัมหมัดอาลี อาเมด อมราน อัลซัมซี เอกอัครราชทูตสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ประจำประเทศไทยนะคะเมื่อวานนี้เข้าเยี่ยมคารวะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ขอบคุณรัฐบาล UAE ค่ะที่เข้าใจสถานการณ์การเมืองไทยมาโดยตลอด แล้วก็ชื่นชมให้การสนับสนุนชุมชนไทยมุสลิมเป็นอย่างดีโดยนายกรัฐมนตรียังกล่าวนะคะว่ารู้สึกประทับใจที่เอกอัครราชทูต UAE ประจำประเทศไทย มีโครงการสำหรับชาวไทยมุสลิมหลายโครงการ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงินสร้างมัสยิด และโรงเรียนสอนศาสนาอิสลาม การให้เงินสนับสนุนงบประมาณเลี้ยงอาหารละศีลอด ผู้ต้องขังมุสลิมในเรือนจำทั่วประเทศในช่วงเดือนรอมฎอน แล้วก็การให้เงินช่วยเหลือชาวไทยมุสลิมที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อให้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ พร้อมกันนี้ค่ะยังชื่นชมเอกอัครราชทูต UAE ประจำประเทศไทย ที่ผลักดันการขยายความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศในด้านต่างๆ ทั้งด้านการค้าการลงทุนการเกษตรอาหารและพลังงาน พร้อมเสนอให้ UAE นะคะเป็นศูนย์กลางในการกระจายผลผลิตการเกษตรของไทยด้วย โดยเฉพาะข้าวไทยซึ่งมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับและก็คุณภาพดีค่ะ